เปิด เจ็ด ชุดประจำชาติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสี่ ที่หนึ่งมาเหนือมาก โชว์ inner จัดเต็ม โดยจะอิงจากการกดหัวใจในเพจมิสแกรนด์จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลย ชุดที่ เจ็ด ชุดประจำชาติมิสแกรนด์เม็กซิโก นำโดยนางงามทาเนีย แอสตราดา เธอปรากฏตัวด้วยชุดประจำชาติมิสแกรนด์เม็กซิโก ด้วยชุดพื้นเมืองแบบดั้งเดิมของเม็กซิโก เตวานาโออาซากา ในชื่อว่าคาตรีนา ผสานเข้ากับ iconic หน้ากากอย่างลากาตรีนา โครงกระดูกหญิงสาวที่แต่งแต้มใบหน้าด้วยสีสันอันโดดเด่น สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสตรีและความงดงาม พร้อมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายและความเท่าเทียมกันในวัฒนธรรมเม็กซิกัน ชุดกาตรีนาไม่เพียงแต่แสดงถึงความตายเท่านั้น แต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมของทุกคนในประเพณีของชาวเม็กซิกัน ชุดที่ หก ชุดประจำชาติมิสแกรนด์กัวเตมาลา นำโดยนางงามคริสเตียนา เธอปรากฏตัวด้วยชุดประจำชาติมิสแกรนด์กัวเตมาลา โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อของเสือจากัวในฐานะผู้พิทักษ์ป่า สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามอันอุดมสมบูรณ์ และยังเป็นธรรมชาติของป่าไม้ การสร้างสรรค์ชุดนี้เพื่อเป็นการยกย่องถึงพลังและความสง่างามตามธรรมชาติของผู้พิทักษ์ป่าที่ได้รับการยกย่องมากที่สุด ชุดที่ ห้า ชุดประจำชาติมิสแกรนด์เฮติ นำโดยนางงามชากิรา เธอปรากฏตัวด้วยชุดประจำชาติมิสแกรนด์เฮติ ประวัติศาสตร์ชาวเฮติ ชุดนี้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ดิ้นรนของประเทศเฮติ และเครื่องประดับศีรษะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เฮติต้องเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความอยุติธรรม อำนาจโจรกรรม ความไม่เท่าเทียม ปัญหาความเป็นผู้นำและอาชญากรรม ไม้กางเขนแสดงให้เห็นถึงบทบาทของศาสนาในวัฒนธรรมและความขัดแย้ง ตัวชุดออกแบบเพื่อเป็นสัญลักษณ์ความงามและความเข้มแข็ง และก็ยังมีการออกแบบที่สะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ดิ้นรนทางเศรษฐกิจ ชุดที่ สี่ ชุดประจำชาติมิสแกรนด์ไทยแลนด์ นำโดยนางงามหลินมาลิน ในชุดมนตาจันทรคาตหรือราหูอมจันทร์ โดยชุดนี้สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่ถ่ายทอดจากความเชื่อเรื่องราหู อสูรผู้ทรงอำนาจตามตำนานไทยฮินดู ตามความเชื่อในการเกิดปรากฏการณ์จันทรคราส ราหูยังเป็นเทพที่คนไทยจำนวนมากเคารพบูชา ด้วยความเชื่อที่ว่าท่านสามารถปัดเป่าทุกโศกเคราะห์ร้าย และก็นำพาความโชคดีมาสู่ชีวิต ชุดที่ สาม ชุดประจำชาติมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์ นำโดยนางงามคริสตินจูเลียน มาในชุดอานาฮาว หรือต้นไม้ที่คนไทยรู้จักปาล์มชวา เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะ ชุดอานาฮาว เป็นสัญลักษณ์ความแข็งแกร่ง ความอดทนและชัยชนะของชาวฟิลิปปินส์ เป็นตัวแทนของความกล้าหาญ ความบากบั่น ซึ่งชุดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของชาวฟิลิปปินส์ ประดับประดาด้วยคริสตัลสีทอง ผ้าลักษณะใบไม้สีทองและสีเขียว เพื่อเป็นเกียรติแก่ทั้งสัญลักษณ์ประจำชาติ และก็สีสันของมิสแกรนด์ ชุดที่ สอง ชุดประจำชาติเวียดนาม นำโดยนางงามดันฮวา มาในชุดคำซากุ ได้รับแรงบันดาลใจจากความงดงามของการฝังหอยสังบนสถาปัตยกรรมขึ้นชื่อ ไม่ว่าจะเป็นตามสถานที่ สุสานวัด รวมถึงงานหัตถกรรมอันวิจิตรประณีตของชาวเวียดนาม โดยที่เครื่องแต่งกายก็ยังบอกเล่าเกี่ยวกับงานหัตถกรรมดั้งเดิมที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์การพัฒนาศิลปะของชาติอีกด้วย ชุดที่ หนึ่ง ชุดประจำชาติมิสแกรนด์เมียนมานำโดยนางงามแตซูเงียน เรียกได้ว่าสายตานางงามมิสแกรนด์เมียนมานั้นทำถึงมาก โดยชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากราชินีพันวา วีรสตรีในตำนานพม่า และเทพเจ้าองค์สำคัญในวัฒนธรรมเมียนมา ราชินีผู้งดงามและก็ยังเป็นผู้กล้าหาญ เธอยังเป็นผู้หญิงที่เก่งกาจในด้านการรบและการยิงธนู แถมเชี่ยวชาญด้านการใช้เวทมนต์นามว่าพันวาที่คอยปกครองเมืองอยู่ เมื่อเกิดศึกสงครามเข้ามาตีเมือง ราชินีก็ยังทำลายขบวนรถม้าในสงคราม เป็นราชินีผู้กล้าหาญและก็ผู้ครอบครองลูกศร ซึ่งสามารถกำจัดศัตรูด้วยการขี่ม้าศึกแล้วก็ใช้ลูกศร